อืม อ่ะเชิญเลยเชิญเลย
ครับ ครับผมพร้อมแล้วนะฮะไมค์ดังแล้วนะฮะ ท่านท่านพร้อมหรือยังครับ ครับเอ่อเป็นการหารือกันเกี่ยวกับการ ทำประชามติออกเสียงประชามติในวันเดียวกันกับวันเลือกตั้งทั่วไปหากจะมีขึ้นในวันใดกระบวนการทำงานจะเป็นอย่างไรนะครับงบประมาณที่เกี่ยวข้องจะเป็นอย่างไร เป็นการหารือกันเบื้องต้นนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนความเห็นกันก่อน ว่าที่จะต้องจัดวันเดียวกันนั้นมีกระบวนการต้องทำอะไรบ้างปัจจัยในการจัดวันเดียวกันจะขึ้นอยู่กับอะไรบ้างนะครับ ก็โดยทั่วไปเป็นการคุยกันกว้างๆมากกว่าครับ ยังไม่ลงรายละเอียดที่ขนาดที่จะต้องตัดสินใจในขณะนี้ครับ
ได้คุยกันถึงจำนวนบัตรไหมฮะว่ามีกี่ใบจะ อภิปรายประชาชนยังไง
เรื่องจำนวนบัตรก็เป็นที่รับทราบกันโดยทั่วๆไปนะครับและจากการหารือด้วยว่าก็จะต้องมีบัตรเลือกตั้งสองใบสำหรับแบ่งเขตและก็ สำหรับบัญชีรายชื่อ ส่วนบัตรที่จะใช้ในการทำประชามติณขณะนี้ก็วางแนวไว้ว่าหากมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญและมีการแก้ไข เอ็ม โอ ยู เปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกเนี่ยก็จะมีบัตรประมาณสี่ใบซึ่งปัจจัยพวกนี้เนี่ยจะต้องดูวิวัฒนาการพัฒนาการที่จะมีขึ้นจากปัจจุบันนี้จนถึงเวลาหนึ่งนะครับ เรื่องบัตรเป็นการพูดกันอยู่แล้วครับว่ามันต้องมีบัตรเพิ่มขึ้นแน่ๆหากออกเสียงวันเดียวกันครับ
เพิ่มขึ้นนะคะท่านท่านประธานมันจะส่งผลให้มันประชาชนมีปัญหาอะไรไหมคะกับการแบบว่าจะต้องเอ่อจำมากขึ้นหรือว่าอะไรมากขึ้น
ครับ ถ้าถ้ามีมากขึ้นนะครับตอนนี้เราคาดว่ามีสี่ใบนะครับ ถ้ามีสี่ใบเนี่ยก็จะต้องมีวิธีการบริหารจัดการให้มั่นใจที่สุดนะครับว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง และผู้มีสิทธิ์ออกเสียงและก็เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานที่หน่วยจะไม่มีความสับสนนี่เป็นเรื่องการบริหารจัดการที่จะต้องลงรายละเอียดแล้วก็ทำให้ดีที่สุดต่อไปครับ
พรบประชามติตอนนี้ก็มีฉบับใหม่ที่ได้รับการแก้ไขลงมาแล้วอะครับ กกตมีความเห็นหรือว่ามีความพร้อมที่จะปฏิบัติตามพรบฉบับใหม่นี้ยังไงบ้างครับ
ครับฉบับเก่าเราก็พร้อมจะปฏิบัตินะครับฉบับใหม่ออกมาประกาศให้มีผลใช้บังคับเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเราพร้อมครับเป็นหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามนั้นครับ
แล้วเรื่องการนับคะแนนจะนับยังไงฮะ
ณขณะนี้ยังไม่ลงคุยในรายละเอียดนะครับมันเป็นวิธีการบริหารจัดการนะครับจะนับสสก่อนแล้วจะนับประชามติก่อนก็ยังไม่ลงไปคุยในรายละเอียดนะครับแต่เป็นประเด็นที่ต้องคุยกันครับ
สำหรับงบประมาณที่จะใช้ในการ ทำประชามติและการเลือกตั้งพร้อมกันนะฮะประมาณเท่าไหร่อะ
เป็นตัวเลขกลมๆก็ถ้าหากทำพร้อมกันก็ประมาณหมื่นกว่าล้านนิดๆนะครับถ้าแยกกันทำ ไม่ทำพร้อมกันนี่เก้าหมื่นเอ้ยเก้าพันกว่านิดๆถ้าทำแยกกันก็จะเป็นหมื่นกว่าล้านนิดๆนะครับอันนี้ยังไม่ลงรายละเอียดนะครับเพราะมันมีประเด็นที่ต้องคำนวณในแต่ละรายการให้มันถูกต้องชัดเจนโดยคำนึงว่าผู้มีสิทธิเลือกตั้งในครั้งต่อไปจะเป็นห้าสิบสามล้านคนครับ
ตัวประชามติตรงนี้ครับถ้าเกิดสมมติว่าเป็นการเลือกตั้งทั่วไปมันก็จะมีการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรกับเลือกตั้งล่วงหน้าตัวประชามติกฎหมายใหม่ไม่แน่ใจว่ามันสามารถรวมตรงนี้ได้ไหมครับ
ประชามติพรบประชามติฉบับปัจจุบันที่มีผลใช้แล้วเนี่ยนะครับกำหนดให้มีการออกเสียงประชามตินอกราชอาณาจักรได้เป็นครั้งแรกครับ เพราะฉะนั้นในครั้งนี้ก็จะต้องมี การออกเสียงประชามตินอกราชอาณาจักรด้วยครับ
ท่านประธานผมรบกวนเรียนถามค่าใช้จ่ายอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าถ้ารวม
ถ้ารวมกันเนี่ยประมาณ เก้าพัน กว่าล้านนิดๆไม่เยอะนะฮะไม่ใช่ เก้าพัน สูงนะฮะ เก้าพัน ต่ำกว่าห้า แต่เดี๋ยวถ้าแยกกันเนี่ยตัวเลขที่เคยใช้แล้วก็มาคำนึงถึงประชากรปัจจุบันรวมทั้งค่าใช้จ่ายนอกราชด้วย ก็ประมาณหมื่นนิดๆครับ ประหยัดกว่าแน่ๆครับ
เรียนถามท่านนายกครับก็ยังรัฐบาลยังยืนยันที่จะทำประชามติยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ หรือไม่ครับเพราะว่าขณะนี้เสียงของทางนักวิชาการแล้วก็ ฝ่ายการเมืองหลายคน แสดงความเป็นห่วงในเรื่องนี้ครับ
ครับเรื่องนี้อยู่ใน นโยบายที่ได้แถลงต่อรัฐสภาแล้วนะครับ
ครับเดี๋ยวท่านนายกก็มีภารกิจอีกหลายอันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
จะชัดเจนเมื่อไหร่คะที่จะทำทั้งหมดสี่ใบจะจะชัดเจนเมื่อไหร่คะว่าจะต้องทำพร้อมกัน
หารือตั้งเอาคณะทำงานท่านบวรศักดิ์ท่านภราดรก็จะมา work กับท่านเลขาแถวง
กรอบที่เราจะรู้ประมาณช่วงไหน
เร็วที่สุด
เร็วที่สุดครับ
เพราะว่ายังไง สามสิบเอ็ดมกราคม
ท่านนายกมี
ธันวาครับธันวา สิบสองธันวาครับ
ท่านประธาน